สวัสดีครับ สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการใช้งาน E-tax invoice by Email ผู้ใช้งานจะต้องทำการเปิดใช้งานในระบบ SMEMOVE และทำการตั้งค่าที่อีเมลของท่านก่อน โดยขั้นตอนแรกนั้น ให้ผู้ใช้งานไปที่ระบบ SMEMOVE จากนั้นเข้าที่เมนูตั้งค่า รูปแบบเอกสาร ตั้งค่า E-tax invoice เปลี่ยนสถานะเป็นเปิดใช้งาน เมื่อเปิดใช้งานแล้วให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่อีเมลของท่าน เมื่อผู้ใช้งานเข้ามาที่หน้าอีเมลของท่าน ให้กดไปที่การตั้งค่า รูปฟันเฟือง ดูการตั้งค่าทั้งหมด เลือกที่คำว่าการส่งต่อ เพิ่มที่อยู่สำหรับส่งต่อ จากนั้นให้กรอกอีเมล forward@etax.smemove.com ให้กดที่คำว่าดำเนินการต่อ เสร็จเรียบร้อยให้ผู้ใช้งานกดที่คำว่าตัวกรอง และที่อยู่ที่บล็อกไว้ เมื่อผู้ใช้งานเพิ่มที่อยู่การส่งต่อเรียบร้อยแล้ว ให้กด Refresh หรือว่า F5 1 ครั้ง จากนั้นกดสร้างตัวกรองจดหมาย ใส่อีเมล csemail@etax.tida.th สร้างตัวกรอง ที่คำว่าส่งต่อไปที่ ให้เลือก forward@etax.smemove.com จากนั้นกดสร้างตัวกรอง ในส่วนของขั้นตอนสุดท้าย ให้ผู้ใช้งานกลับเข้าไปที่ระบบ SMEMOVE ที่เมนูตั้งค่า รูปแบบเอกสาร และการตั้งค่า e-tax ให้ผู้ใช้งานทำการเชื่อมโยงอีเมลที่ได้ทำการตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้
เมื่อทำการเชื่อมต่ออีเมล ให้ผู้ใช้งานกดเลือกที่ช่องอนุญาตการเข้าถึง และกดบันทึก
เมื่อเชื่อมโยงเสร็จเรียบร้อย ผู้ใช้งานจะต้องทำการใส่ที่อยู่ของกิจการด้วย หากไม่ทำการใส่จะไม่สามารถส่ง E-tax invoice ให้กับผู้อื่นได้ ในส่วนของการใช้งาน e-tax ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ในเอกสารที่มีใบกำกับภาษีผูกอยู่ เช่น กิจการของท่านใบกำกับภาษีผูกติดกับเอกสารใบเสร็จรับเงิน ก็จะต้องเข้าไปที่เอกสารใบเสร็จรับเงิน เพื่อใช้งาน e-tax แต่ในกิจการของทีมงาน เอกสารใบกำกับภาษีได้ผูกติดไว้กับใบแจ้งหนี้ หากต้องการใช้งาน e-tax ให้เข้าไปที่เอกสารใบแจ้งหนี้ตามตัวอย่างได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่เอกสารใบแจ้งหนี้ แล้วกดดูเอกสาร ด้านบนเอกสารจะแสดงสัญลักษณ์ E-tax invoice ให้กดไปที่สัญลักษณ์ ระบุอีเมลปลายทาง จากนั้นเลือกเป็นส่งปกติ และพิมพ์ข้อความ กดส่ง เอกสารก็จะถูกส่งไปที่กล่องข้อความของผู้รับ ต่อมาหากเอกสารมีการแก้ไข และผู้ใช้งานต้องการส่งเอกสารที่ได้รับการแก้ไขแล้วไปยังผู้รับ ผู้ใช้งานสามารถกลับไปที่เอกสารใบเดิม จากนั้นทำการปิดสถานะเอกสาร และกดยกเลิกเอกสารดังกล่าวในระบบ เมื่อทำการยกเลิกและลบเอกสารใบดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการสร้างเอกสารใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อสร้างเอกสารใบกำกับภาษีใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดดูเอกสาร กดที่สัญลักษณ์ e-tax ระบุอีเมลของผู้รับ จากนั้นที่ตัวเลือก ให้เลือกเป็นส่งแก้ไข และเลือกเอกสารที่ได้มีการยกเลิกไปเมื่อสักครู่นี้ ที่กล่องข้อความของผู้รับก็จะได้รับเอกสารใบใหม่ แทนใบกำกับภาษีใบเดิมที่ได้มีการยกเลิกไปแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน E-tax invoice ในระบบ SMEMOVE ไม่ว่าจะเป็นการส่งแบบปกติ และการส่งเอกสารแก้ไข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ